ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับผมเทพต้าไทยแลนด์นะครับ ก็วันนี้เราจะมา แกล้งคุณเอกันครับ แกล้งคุณเอว่า คุณเอกำลังขี้อยู่นะครับ ตามคำขอ คุณสุรศักดิ์ ศรีมหาดไทยนะครับ หรือเปล่านะครับ ผมก็จำได้นะ แต่คร่าวๆนะครับ ก็เอขี้อยู่นะครับ ห้องน้ำเดี๋ยวผมก็จะพาไปแกล้งนะครับ แกล้งยังไง ตามผมมาเลยครับ เฮ้ย ก่อนนี้ครับ ก็ พาไปห้องน้ำกันครับ นี่ครับ ดูห้องน้ำ ดูห้องน้ำนี่ครับ เราจะแกล้ง และอะไร เราจะแกล้ง ปิดเปิดไฟเหมือนผีนะครับ เหมือนผี
ใครปิดไฟวะ เฮ้ย บัว บัว บัว
ทำไม
ใครปิดไฟวะ
เห็นเลย ก็เล่นโทรศัพท์ อยู่ เราจะแกล้งอีกครั้งนะครับ เราจะแกล้งอีกครั้ง
บัว
อะไรเงี้ย
ปิดไฟวะ
ยังได้ปิดเลย
บัว บัว ไฟเบอร์
และเราจะ ทำเป็น แกล้งแบบ นี้คุณเอนะครับ เย้ เย้ เย้
ไม่
ไปเด้อ ไปดื้อ ลองกินนะมั้ง ครับ ลองตัดคลิปดูคุณเอตอนออกมานะครับ คุณเอกำลังล้างตูดครับ เดี๋ยวออกมาแล้วเหรอเหี้ย ถ่ายคลิปแกล้งอยู่นั่นตอนนี้ ถ่ายคลิปแกล้งอยู่นะครับ มาแล้วครับ ครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็แล้วผมจะทำคลิป 1,000 ซับติดตามนะครับ ก็ ไม่รู้ครับจะ ต่อจากคลิปไหนนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์นะครับ ก็ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ